กับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศเนาะมื้อนี้เข้าสู่ช่องหยีงลี้สาวลาวคือเก่าเด้อมื้อนี้มาพร้อมสาวลาวลินดาเนาะมื้อนี้จะพากันมาเฮ็ดเมนูปิ้งปลาดุกนาทุกคนปลาดุกนาพอดีปิ้งทุกคน ไปปิ้งกัน
ปลาเนาะ ป่นกระแซบเด้อพี่น้องปลาดุกนาเนี่ยนะ
อืม
ป่นกระแซบอุกระแซบ <laughs> มีแต่แนวแซ่บๆทุกคน
<laughs> จะแนวแซ่บๆเนาะ เฮ็ดวิธีปิ้งนะทุกคน วิธีปิ้งการปิ้งปลาดุกนา
ปิ้งก็ต้องมีวิธีเนาะสยิงนี่เนาะ
โอ้ย โอ้ย ปิ้งก็มีวิธีได้ค่ะหญิงนะ
นี่ทุกคนใส่มีหีบเลยพี่น้อง
ข่อยคือปิ้งปลาบ่เป็นบ่เป็น
ปิ้งปลาบ่เป็นมันบ่ทันอยากนะคะไม่ทันอยากตุยคักนะเจ้าน่ะไปพันอยู่ที่
ค่อยไม่หูเนาะ
<laughs> เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวบ่ตาย
ได้บ่ตัวนี้ตัวนี้ได้แล้วเนาะ
อืมได้
นี่ทุกคน ปิ้งปลาดุกนาทุกคน
นิดหนึ่งเอาจากตัว
แล้วแต่
แล้วแต่นะคะนี่แล้วแล้วพี่น้องนี่ทุกคน
ละหาสิบสองตัว
นี่ทุกคน
สิบสองตัว
อ่ะเอิบเกลือเอิบเกลือ
เอาเกลือบ่
ปิ้งปลาดุกนาโอ้สุดยอดเด้อทุกคนแห้งๆหมักความหุ่นแห้งเออ
นี่ทุกคนอันนี้คือชี้ย่างแหละทุกคนพากันนั่งเผาปิ้งปลาทุกคน <laughs> นั่งเผาปิ้งปลากับสลินเพราะว่าย่างปลาดุกนาทุกคนก็ได้ยินเสียงรบกวนหน่อยจักหน่อยเด้อเพราะว่าติดทางแน่เนาะทุกคนก็ได้ยินเสียงรบกวนจักหน่อยก็คือสิบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องทุกคน <laughs> นั่งเผาย่างปลาอบไว้ทุกคนให้เพิ่นเรื่องเฮ็ดเอิมเติมปิ้งปลาดุกนาต้องกินกับหยังก็แซ่บนะทุกคนปิ้งปลาดุกนาเดสลินเพิ่นเปิดเบิ่ง
ตำถั่วตำแตงบ่
แม่นกินกับหยังก็แซ่บไปเบิดคันว่าปลาดุกนา
ก้อยน้ำป่นข้อยก็แซ่บ
มาเด้อทุกคนแม่นป่นก็แซ่บคันเป็นใส่หน่อไม้ส้มเนาะสลินเนาะ แพงทุกคนราคาปลาดุกนานี่
โลเท่าไรจะยิง
อันบ้านพี่น้องน่ะบ่ฮู้ว่าโลเท่าใดบ้านชายหญิงน่ะโลละแสนทุกคน
แสนหนึ่งก็เท่ากับเงินบาทกับประมาณสองร้อยบ่
อยู่ ร้อยร้อยกว่าบาท
เออ
ร้อยกว่าบาททุกคนประมาณร้อยห้าสิบบาท อันโลหนึ่งนะแต่สำหรับบ้านชาวหญิงนะแพงทุกคนอันโลละแสนนี่ก็คันปลาข่อนะปลาข่อปลาช่อนธรรมดานี่โลโลละร้อยเนาะทุกคนคันปลาดุกนี่โลละร้อยกว่าร้อยกว่าบาท
แม่น ลาลิตาสบายดีเด้อบอโต้
ทุกคน สิแล้วแล้วพี่น้อง
โอ้บอโต้มาแล้ว
อันนี้คือปิ้งปลาดุกนาของสาวหญิงกับสาวลินเด้อทุกคน
ขอบคุณหลายๆเด้อบอโต้ที่แวะมาทักทายเด้อบอเต้เอ้ยบอเต้
ทุกคนใกล้จะได้กินแล้วแหละทุกคน เพราะว่าสุกแล้วมาเด้อมากินข้าวเที่ยงนำสาวลินสาวหญิงเด้อทุกคนเด้อ
เด็ดจ้า มาแล้วมาแล้วสบายดีจ้าน้องน้องเบสหัวควันนี่ยังพี่เนาะมีแต่หัวควันเนาะบางนั้น
สุกเลย สาวหญิงสิมาแกะ
เฮาเฮ็ดหยังผิดวะซ่านสวัสดีครับสบายดีเด้อสบายดีเด้อจ้า
มาแกะแล้วก็สิกินทุกคนบ่ายข้าวร้อน
หมากลิ้นไหมหลายบ่หลาย
ที่แรกว่าสิ ที่แรกว่าสิตำบักแตงสาวลินเพิ่นว่าบ่มักมักกินบ่ายข้าวโลดเพิ่นว่า
หลายแฮง แม่น
ก็แล้วแต่แล้วแต่สาวลินแล้วแต่สาวลิน
เอาไปละ
เอาหยัง
อันนี้ยังบ่
ยัง
อืม
เอาออกซะก่อนยังบ่ได้เอาออก
นี่สยิงเพิ่นกำลัง
ตัวนี้ตัวใหญ่ทุกคน มาเด้อมากินข้าวกับปิ้งปลาดุกนาน้ำชาวลินชาวหญิงเด้อทุกคน
บายโลดนี่
นี่ทุกคน
แขวงสะหวันนะเขตจ้าแขวงสะหวันนะเขตเด้อ
สุกแล้วพร้อมกินได้แหละทุกคน
หนูบ่แม่นนี่พี่น้องหล่อคือหล่อเสาปูนนี่บ่โอ้ยก็หล่อหล่อแท้นี่แหละไอ้ก่อนเอ้ยแซ่บบ่ครับเพิ่นว่า
อืม แซ่บจ้า
แซ่บแซ่บอีหลีของมักปลารสอืม <laughs> ทางปาก
ถ้าเรากินแบบง่ายๆเนาะ
มา
ปิ้งแล้วแล้วกินเลย
สบายดีสาวๆสบายดีเด้ออันสมใจเด้
บ่มี
อ
จ้ะ
บ่เห็นกี้บ่เห็นสับกี้บ่เห็น <laughs> อันสมใจกำลังตื่นนอนบ่
อืมแซ่บมากทุกคน นี่ทุกคนหลังจากกินข้าวแล้วสิมากินส้มมะขามทุกคน มะขามกับหมักผู้คนมะขามกับหมักมักใหญ่ทุกคนแต่สะออน
ใหญ่ก็ใหญ่แห้งเลยเหรอ
มาเด้อ มากินส้มนำชาวหญิงชาวลินเด้อทุกคนแล้วก็มีแจ่วหวานทุกคน แจ่วหวานขุ่นๆเฮ็ดโอตัวอยู่ มาเด้อทุกคนเด้อ
นี่
เดี๋ยวสิมากิน
หลังจากเรากินข้าวแล้วเราก็สิหม่นถ่ายด้วยสมเนาะ
แม่นปกติสิม่วนถ่ายด้วยหวาน แต่ชาวลินกับชาวหญิงเนี่ยสิม่วนถ่ายด้วยส้ม
ลอยน้ำจนบ่สบายชาวเอิ้น
นี่ทุกคน
อยากสมเด้
มาเด้อมาเด้อกินส้มเด้อ
มาเด้อสาวเอิ้นเด้อ
อืม อืม แซ่บแห้งทุกคน
แม่นไอ้ตุ๊กนั่นน่ะอืม เอิ้นเพิ่นลอยน้ำหลายจนบ่สบาย
อืม อืม
คือบ่มาไล่นำหมู่ หึหึเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ช้อนมาแล้ว <laughs> ได้พ้อกันแต่โดนแต่ละนายช้อน
อืมสมแห้งเลยทุกคน ทั้งสมทั้งแซ่บ
วันนี้ฮอนฮอนที่รัก มาบอ <laughs> ที่รักมาอีกแล้วเซิร์น
อืม
ที่รักที่ที่กำลังไปที่รักสอนมาอีกแล้ว เดี๋ยวไอ้สอนสิหายเราไปเอิ้นแล้วที่รัก สาวไวๆเด้อนาง
อืม แซ่บแห้งทุกคน
สวัสดีอนุสรณ์ สวัสดีครับน้องลินดา สบายดีเด้อ สบายดีกับทักทายสบายดีเด้อไอสอนเด้อ สวัสดีครับคุณตุ๊กโดยโดย
ชม เอาทุกคน หลังจากกินข้าวแรกกินสมแล้วก็จะได้ขอตัวจบคลิปเนาะ ถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์เพื่อแจ้งเตือนคลิปหน้าเพื่อบ่พลาดคลิปหน้าเนาะทุกคนเอาเป็นว่ากราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย